เอาเมื่อกี้ยิ้มหล่อให้ด้วยหน่อยดิทำหล่อให้ด้วยหน่อยครับ ให้ลุงดูหน่อยลูก
2 ขวบกำลังไม่อยู่เฉยๆไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปลูก
อยู่ในกำลังซน เนาะ น้องน่ารักค่ะทีมเมียหลวงค่ะเข้าไปติดตามช่องน้องให้ด้วยนะครับจะได้มีคนดูน้องเยอะๆนะฮะ เนาะ พี่ชายเข้ากล้องหน่อยค่ะน้องน่ารักค่ะ พวกนี้ใจมันได้เนาะใจมันลั่นเนาะมันจะโบอย่างเดียวเลยพวกนี้ เข้ากล้องหน่อยพี่ชาย FC ผมนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะจะพร้อมจะโบอย่างเดียวเลยนะ เราเนี่ย เนาะ อ่านไม่ทัน
เขาบอกพี่ชายเข้ากล้องหน่อย
กรีดทนายพัฒน์หรอ
พี่ชายเข้ากล้องหน่อยอ่ะพี่ชายมาแล้วค่ะ
พร้อมโบอย่างเดียวเลยนี่ FC นี่ แรงนะเอาโบเบพร้อมโบเบอย่างเดียวเลย โอเค
ไป
ผมที่เป็น FC ทนาย
มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป
ป้าจองศาลาไหนป้าจะเอาศาลาไหน จะเอากี่คืนนี่จะป้าจะจองว่ามาได้เลยศาลาไหนกี่คืนกี่รูปนิมนต์ว่ามาป้าจะจองอะไรรุ่นป้ามีแต่แบบนี้แหละให้ เนาะ ท้องยังน่ารักขนาดนี้เลยแม่คุณแม่คือบางคนเวลาท้องมันจะขี้เหร่ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเหมือนมันดูดมันต้องสร้างแล้วมันดูดแคลเซียมไปมันดูดสาร
ขอ
ในร่างกายเราไปวิตามินไปหมดอ่ะเนาะลูกอ่ะ
ลูกเขาจะ ดูดสารอาหารจากเราไปเรากินแค่ไหนเขาก็จะรับไป บำรุงดีเขาก็จะน้ำหนักดีค่ะ
อ๋อทีเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่แม่ใช่ไหมมันไปที่อยู่ที่ลูกหมดถูกไหม
ใช่ค่ะที่เขาบอกว่าคนท้องกินอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดบางคนก็กินไม่ได้แต่บางคนก็กินอร่อยหิวอยู่ตลอดค่ะเพิ่งกินไปตอนนี้อีกแป๊บนึงก็เดินไปหาของกินอีกแบบเนี้ยค่ะ กินเยอะไม่มากไม่เป็นไรกินได้นิดนึงแล้วก็อีกสักพักนึงก็หิวก็กินอีกค่ะ
อ๋อคนท้องจะเป็น คน แล้วมันบำรุงเนี่ยคือบำรุงตั้งแต่รู้ว่าท้องเลยถูกไหมปกติ
ใช่ค่ะคนส่วนใหญ่ก็คือถ้ารู้ว่าท้องแล้วก็จะบำรุงจะกินนมจะกินพวกของที่แบบทำให้มันน้ำหนักลงลูกให้มากที่สุดค่ะ
อ๋อเฮ็ดเสือโหบีแจกนะฮะนายเอาบ่จองไหนโหบี อุ้ยน่าอุ้ยน่าเกลียดไหมล่ะ ศึกษาไว้มั้ง ทำเสื้อโหบีทีมเมียหลวง2026อย่างนี้เหรอ
มันต้นปีมันต้นปีเลยนะคะพี่เนาะต้นปีเลย
แหมกล้าใส่เดินเหรอ ฮะ
ต้นปีเลยนะคะแบบว่า เมียหลวง2026มันต้นปี
เมียหลวง2026ครับแหมมาแรงเรื่องนี้ นะฮะต้องมอบเพลงนี้สำหรับเมียน้อยสมน้ำหน้าเหรออ๋อ ผมก็กลัวผมอ่านพลาดเดี๋ยวผมโดนหมายศาล มาคุยเรื่องอื่นดีกว่าสบายสบายดีกว่า ใส่เต้นสงกรานต์ค่ะอ๋อเหรอเฮ้ยเราไม่ต้องใส่มันก็โบพี่โอ้ยโอ้ยแรง อันนี้อ่านคอมเมนต์นะเมื่อกี้นี้ นะ FC บอกว่าไม่ต้องใส่ก็โบค่ะอ๋อ มีคนมาถามอยู่เหมือนกัน อยากเห็นหน้าโหบีโหบีพี่อยากตอบกลับไปมากมายเลยนะบอกว่าส่องกระจกดูสิพี่อยากส่องมากเลย พี่ไม่กล้าพูด พี่อยากพูดมากๆเลยคนมาถามพี่อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าทำไมไม่ถอดกางเกงพี่อยากพูดมากเลยแต่พี่ไม่กล้าพูดอันนี้พี่พูดจริง เนาะพี่ไม่กล้าพูดมีคนมาถามพี่อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าถอดกางเกงดูก็เห็นดิเห็นเลยแหละ อันนี้คือไม่กล้าพูดนะ จริงฉันกล้าถามเนาะไอเราก็ไม่กล้าพูด จริงๆ ไปเรื่องอื่นดีกว่าอันนี้ตอบแล้วนะตอบแล้วนะ FC บางคนมาถาม อยากเห็น โหบีโหบีผมก็บอกว่าก็ถอดกางเกงสิโหบีมาเลยแหละมึง หยาบโลแล้วเนี่ย เราก็ไม่กล้าตอบ คิวพี่ทนายพัฒน์เหมือนกันค่ะ คุณแม่สวยค่ะเป็นคนท้องที่สวยเวลายิ้ม เหรอ ครับผม เอ้ยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับผม โอเค
ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะพี่
เขาฝากคุกกี้มาให้ขอบคุณมากเลยครับผม เพื่อนบ้านเขาส่งคุกกี้มาให้นะ FC ในนี้ก็ไม่เห็นส่งอะไรให้นะปีใหม่ เนาะ คุณแม่น่ารักมากเลยค่ะ มีคนนินทาพี่หรือเปล่าเมื่อกี้ ได้ดูไว้ไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ่านไม่ทันแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้น้องอยากถามอะไรอยากถามอะไรอ่ะ ท้องกี่เดือนแล้วตอนนี้
8 เดือนค่ะท้องได้8 เดือน
8 เดือนแล้ว
2 สัปดาห์ค่ะ
นะฮะน้ำตาลสวยกว่าเยอะค่ะท้อง8 เดือนเท่าแฟนผมเลย อ๋อ มัน feel ยังไงนะจับเด็กผมก็ไม่เคยจับเด็กดิ้นอ่ะมัน feel มันได้ feel ยังไงอ่ะ
ตอนลูกตอนเล็กๆจับยากเหมือนกันนะคะเวลาอาบน้ำเพราะว่ากลัวเขาหลุดมือค่ะ
คนที่เป็นเอางี้
ตอนอาบน้ำที่
แต่ไม่แบบดราม่าเนาะคนที่เป็นพ่อความรู้สึกที่เป็นจะเป็นพ่อคนอ่ะตอนที่จับแล้วเห็นลูกมันดิ้นอ่ะ มันคงแบบ เนาะ มันน่าจะสัมผัสได้อ่ะเนาะสมมติว่าเวลาที่แบบ ลูกมันโตขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วมันจับแล้วมันดิ้นอ่ะคนที่จะรู้สึกว่าจะเป็นพ่อจะเป็นแม่เนี่ยมันคงมีความสุขที่อิ่มเนาะ น้ำตาไหลครับ และเวลาตอนที่พ่อคุยกับลูกอย่างนี้เนาะลูกท้องคุยกับลูกลูกดิ้นกลางคืนมันจะมีจังหวะของมันถูกไหม คนที่เป็นแม่เวลาเห็น พ่อจับอย่างนั้นแล้วคุยกับลูกงั้นมันคงอิ่มเนาะ ต้องใช้คำนี้เนาะ
มันเป็นแบบ
มันก็จะกลายเป็นแบบ ร่วมกันมีความสุขไปทั้งสามอ่ะ ผมอ่ะไม่มีโอกาสผมไม่มีโอกาสนั้นอ่ะผมก็เลยแบบ
จะกลายเป็นแบบ
เมื่อวานนี้ที่เห็นแบบที่นั้นในรายการผมคิดแบบนั้นอ่ะผมคิดแบบนั้นเลย เนาะ เออ เนาะมีความคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ที่จะมีได้ยังไงอ่ะมาหาผมนี่ก็หมดเมนแล้วพี่จะเอา feel ไหนFC ทนายต้องมี moment แบบนั้นผมถามหน่อยเถอะคนที่เข้ามามีแต่หมดเมนแล้วผมจะเอา feel นั้นได้ยังไงอันนี้ถาม โอเคเนาะเออเนาะ โอ้ เออน้องเป็นคนท้องที่หน้าตาน่ารักค่ะ เออ ทนายแรงค่ะ แม่ยิ้มหวานมากพี่ชายนะน้องหน้าตาดีที่สุดจ้า โอ้ยน้องเจ้ากระไดเนาะน้ำตาลสวยจังโอเค ภรรยาหลวงสวยขนาดนี้อ่านไม่ทันเลย โอเค
ใช่ค่ะอ่านหนูก็อ่านไม่ทันเหมือนกันค่ะ
เหรอเยอะเหรอ
เยอะค่ะมีพี่บอก
คนเยอะไหมคนดูเท่าไหร่
คุณแม่สวยมากเป็นกำลังใจให้นะคะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
คนดูที่ช่องนั้นเท่าไหร่
มองแบบ
คนดูที่ช่องนั้นเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอคะ389.8 3 300,000หรือเปล่าไม่แน่ใจ
300เองเหรอ ไม่ใช่
อันนี้หนูไม่ได้โง่นะพี่อันนี้หนูถามตรง
อันนั้นหัวใจ ขวามือขวามือขวามือด้านบน
เอาค่ะมือได้มา4,000กับ 5,000K ค่ะ
5K ส่งของขวัญให้น้องด้วยครับ
5,000
5,000K เร็วๆส่งของขวัญให้น้องด้วยจะได้ดูกันช่องเนี้ยเข้าไปติดตามน้องนะเข้าไปติดตามน้องให้เป็นกำลังใจให้กับน้องนะ
100K หนูก็ไม่เคยเห็นคนมาดูเยอะขนาดนี้ก็เลยนับไม่ถูกเลยค่ะ
เหรอโอเคเข้าไปติดตามน้องเลยเข้าไปติดตามน้องช่วยกันตอนนี้คนติดตามในจอน้อง 20,000 แล้วโอเคช่วยกันช่วยกัน ปีม้ามาแรงมากปีนี้ทนายพัฒน์ ขอทนายพัฒน์นั่งโหนอย่างเดียวเลยเอาเฉพาะเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมาออกอย่างเดียวเลยเนาะ เนาะพี่เนาะ นะฮะแล้วเราก็จะนั่งดูไปดูไปดูมาเสียงในหัวก็เริ่มออกมารายการละคำรายการละ2 คำอดไม่ไหวด่าเลยทีนี้ รายการนั้นก็ไม่ต้องไปอีกเลย นะ นะผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้วเห็นด้วยค่ะเนาะคุณแม่น้ำตาลสู้ๆค่ะตามแล้วครับไปกดติดตามน้องด้วยนะโอเคส่งของขวัญให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานแรกให้ไปไลฟ์สดนะตอน 2 ทุ่ม.